แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ นี่นะคะเป็นขนมปังนะคะที่เปิ้ลทำ copycat สูตรนะคะของอิเกียตุรกีนะคะฮิตมากเลยค่ะนะคะเป็นขนมปังกระเทียมชีสนะคะที่อิเกียตุรกีเนี่ย ชิ้นแค่เนี้ยเท่านี้เลยนะคะ 2.5 เทเลราคาล่าสุดที่เปิ้ลเข้าไปดูในเว็บเขานะคะเรามาดูเนื้อด้านในกันนะคะ นะคะเหนียวนุ่ม เนื้อขนมปังจะคล้ายๆแป้งพิซซ่านะคะ แต่ว่านุ่มอยู่นี่นุ่มมากๆนะคะทำไม่ยากค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ
รายละเอียดเกี่ยวกับสูตรหรือรายละเอียดเกี่ยวกับวิดีโอก็กดดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ทั้งมือถือทั้งคอมแท็บเล็ตเหมือนกันเลยค่ะ
ขั้นแรกนะคะเราจะใส่ของเหลวลงไปก่อนนะคะ มีน้ำนะคะ นมค่ะ แล้วก็น้ำมันมะกอกนะคะใครไม่มีน้ำมันมะกอกนะคะให้ใช้น้ำมันพืชแทนนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะน้ำตาลทรายนะคะ จากนั้นใส่แป้งค่ะ จะใส่ยีสต์ด้านบนนะคะ สูตรนี้นะคะยีสต์ค่อนข้างเยอะนะคะถ้าอากาศร้อนลดยีสต์ลงได้นะคะแล้วก็ให้ใช้น้ำและนมเย็นๆนะคะ เปิ้ลจะเปิดโปรแกรมนวด1โปรแกรมนะคะเครื่องเปิ้ลนะคะโปรแกรมนวดและพักแป้งนะคะนวด20นาทีนะคะถ้าใครนวดด้วยมือนะคะก็ให้นวดทุกอย่างรวมกันนะคะระวังอย่าให้เกลือและยีสต์โดนกันนะคะนวดจนโดเนียนนุ่มเข้ากันดีนะคะไม่ต้องเป็นฟิล์มนะคะโปรแกรมเปิ้ลนะคะนวด20นาทีและพักแป้ง1ชั่วโมง10นาทีนะคะเครื่องทำขนมปังเปิ้ลนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะเริ่มนวดเลยนะคะ ตอนนี้ก็นวดเสร็จแล้วนะคะนี่เครื่องก็หยุดแล้วตอนนี้เข้าสู่โหมดพักแป้งแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูโดกันนะคะเขาก็ไม่ได้เป็นฟิล์มนะคะแต่ว่าเขาเนียนแล้วก็นุ่ม นะคะถ้าใครนวดมือก็นวดแค่ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะปิดฝานะคะเปิ้ลจะพักแป้งในเครื่องเลยนะคะถ้าอุณหภูมิที่เมืองไทยนะคะหรือประเทศไหนหรือที่ไหนที่อากาศร้อนๆนิดนึงเปิ้ลจะถอด อันนี้ออกมาเลยนะคะ ก็ให้ถอดปลั๊กแล้วพักในเครื่องนะคะถอดปลั๊กนะคะเพราะว่า เครื่องเนี่ยเขาจะทำงานอยู่ที่35องศาโดยประมาณนะคะเวลาพักแป้งถ้ายิ่งอากาศร้อนเนี่ยเดี๋ยวจะโอเวอร์พรูฟนะคะ นะให้ถอดปลั๊กแล้วพักแป้งในเครื่องนะคะโอเคเปิ้ลพักแป้งเลยค่ะในระหว่างที่เราพักแป้งนะคะเราจะมาทำเนยกระเทียมกันค่ะ นะคะก็ใช้เนยนะคะ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วแต่ชอบนะใครจะผสมน้ำมันมะกอกลงไปด้วยก็ได้นะคะเปิ้ลใช้เนยจืดนะคะเพราะฉะนั้นเปิ้ลใส่เกลือลงไปหน่อยนึงค่ะ นะคะกระเทียมเปิ้ลใช้ประมาณ1กลีบใหญ่2กลีบกลางเนาะนะคะเปิ้ลใช้กระเทียมจีนถ้าใคร ชอบก็ใส่เยอะใส่น้อยได้นะคะไม่เป็นไรเปิ้ลขูดกระเทียมนะคะ ลงไปในเนยค่ะ นะคะเปิ้ลใส่กระเทียมใส่ อะไรลงไปแล้วเดี๋ยวเปิ้ลจะเอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะหรือ ใครไม่มีไมโครเวฟก็เอาขึ้นตั้งไฟได้ค่ะ นะคะไฟอ่อนๆให้เนยละลายวิธีละลายเนยกับกระเทียมแบบนี้นะคะเวลาเนยเขาละลายเขาจะมีความร้อนนะคะ เขาจะดึงเอากลิ่นหอมของกระเทียมออกมาได้มากกว่าที่เราจะตีกระเทียมแล้วใส่ลงไปในเนยนะคะเปิ้ลเอาไปละลายมาแล้วนะคะหอมมากค่ะ นะคะ เราคนไปเรื่อยๆจนเนยละลายหมดนะคะ แป้งที่พักไว้นะคะก็ขึ้นดีแล้วนะคะนี่นะคะเต็ม โถแล้วเดี๋ยวเราออกมาขึ้นรูปกันค่ะ เลยนะคะก็นวดไล่ลมนะคะแป้งจะค่อนข้างแข็งนะคะโดไข่พิซซ่านะคะ นะไล่ลมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักค่ะเปิ้ลจะแบ่งเป็น8ก้อนนะคะประมาณ63กรัมนะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปเป็นกลมๆนะคะแล้วพักเอาไว้นะคะ พักเอาไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ นะคะ ขึ้นรูปแล้วนะคะทั้งหมด8ก้อนนะคะจากนั้นนะคะเอาผ้าคลุมเอาไว้ค่ะ นะคะประมาณ 10-15 นาทีค่ะตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาขึ้นรูปนะคะขึ้นรูปทีละก้อนนะคะเตรียม ถาดอบรองกระดาษไข หรือแผ่นซิลิโคนไว้ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็วอร์มเตาเอาไว้เลยนะคะเปิ้ลวอร์มเตาเอาไว้แล้วนะคะที่180องศานะคะเราจะขึ้นรูปทีละ1ก้อน นะ ใช้มือก็ได้นะคะไล่ไปกดไปรอบๆนะคะฝ่ามือเนี่ยกดไปอย่างเงี้ยรอบๆนะคะก็ได้ถ้าใครไม่มี ที่รีดอันเล็กแบบเปิ้ลนะ เนี่ยแป๊บเดียวได้แล้วค่ะกลมๆนะคะประมาณ 10-12 เซนประมาณนี้หนาประมาณนี้นะคะไม่บางมากนะคะเมื่อเราขึ้นรูปวางบนถาดแล้วนะคะใช้ส้อมนะคะจิ้มให้ทั่วๆค่ะ ไม่ให้เขา พอง ขึ้นมานะคะระหว่างที่เราอบนะแล้วเพื่อให้มีพื้นที่นะคะให้ เนยละลายเนี่ยเขาหล่น ซึมเข้าไปในขนมปังด้วยนะคะหรือใครจะใช้นิ้วก็ได้นะคะกดนะ แบบนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบนะคะนะถ้าแบบนี้ถ้าใช้นิ้วกดนะคะก็ จะเก็บตัวเนยละลายไว้ได้มากกว่าใช้ ส้อมนะคะเปิ้ลทำให้ดูทั้งสองแบบนะ จากนั้นนะคะเนยกระเทียมที่เราทำเอาไว้นะคะ เปิ้ลเอาไปละลายมาอีกรอบนึงนะคะเพราะว่าของเปิ้ลเขาเป็นไข่ นะคะตักมาค่ะประมาณ1ช้อน ทาไปทั่วๆค่ะเอาเนื้อกระเทียมมาด้วยนะคะ นะจะเห็นว่านี่อันนี้ด้านเนี้ยที่ใช้นิ้วนะคะ กระเทียมเขาลงไปในร่อง นะอันนี้เขาจะแบบอยู่ด้านบนเคลือบนะคะแล้วแต่ชอบนะคะแล้วแต่ชอบแล้วแต่ถนัด นะจริงๆเปิ้ลชอบใช้นิ้ว จริงๆเนี่ยที่ร้านน่ะเขาจะใช้เอามือเนี่ยแหละจิ้มแล้วก็จึกๆๆนะ ทาให้ถึงขอบเลยนะคะ จากนั้นนะคะโรยชีสนะคะชีสแค่นี้นะคะเราไม่ได้ทำพิซซ่าจากนั้นนะคะออริกาโนนิดหนึ่ง ไม่เยอะนะคะไม่เยอะนะคะออริกาโนหรือไทม์ก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ จากนั้นนำเข้าอบได้เลยค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลขอเอาอีกถาดเข้าเตาก่อน โอเคสุกเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะหน้าตาประมาณนี้นะมีชีสเล็กๆนะคะจากนั้นนะคะทาด้านบนด้วยเนยที่เราทำเอาไว้อะค่ะเนยกระเทียมอะค่ะ นะ แล้วเดี๋ยวเราพักเอาไว้ให้ หายร้อนนะคะเสิร์ฟตอนอุ่นๆอร่อยมากค่ะ เรามาดูเนื้อด้านในกันนะคะ นะคะเหนียวนุ่ม เนื้อขนมปังจะคล้ายๆแป้งพิซซ่านะคะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้เปิ้ลด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ